คันนี้เลขไมล์ 90,000 โล BRI BSI หมดปี 2026 สวยมาก ๆ ครับ น็อตไม่มีแกะ ไม่มีถอด ไม่มีขยับ เบาะหนังแท้ครับ ตัวนี้สีน้ำตาลเข้ม ๆ ครับ สภาพภายในสวยมาก ๆ ครับ หลังคาสลูป BM 330 e M Sport รุ่นท็อปสุดปี 2022 คันนี้เลขไมล์ 90,000 โล BRI BSI หมดปี 2026 สิ้นปีนะครับ ราคาวันนี้ 1,090,000 บาทเท่านั้นครับ มาชมกันครับ นี่คือรถสภาพเดิมๆเพิ่งเดินทางเข้ามา ห้องเครื่องเดิมๆครับดูครับ โครงสร้างบอดี้ตัวถังสวยมากๆครับน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดไม่มีขยับ ตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมซีลกาวเดิมสติกเกอร์เดิมโรงงานทุกจุด อยู่ครบเดิมๆจากโรงงานครับ มาดูด้านหน้า ไฟหน้าโปรเจคเตอร์คู่ LED ครับ Daylight มีให้ครบ เซ็นเซอร์รอบคันกล้อง 360 องศารอบคัน ล้อแม็ก R19 สีดำครับหล่อมากๆครับตัวนี้กระจกมองข้าง ไฟเลี้ยว LED กล้อง 360 องศา ประตู keyless เปิดไปดูภายในครับ เบาะหนังแท้ครับตัวนี้สีน้ำตาลเข้มๆครับ ปรับไฟฟ้าพวงมาลัย multi เกียร์ paddle shift เลขไมล์ 90,000 โล จอ navi แอร์ออโต้เกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้าปุ่ม push start กระจกออโต้จะทะลักพับข้างเซ็ตเบาะมีให้ครบมาดูที่เบาะด้านหลังครับ นี่ครับสภาพภายในสวยมากๆครับ หลังคาสลูปเปิดปิดใช้งานได้ปกติครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปครับ 330e ฮะมาต่อที่ด้านท้ายครับ เซ็นเซอร์รอบคันกล้องมองถอยหลังมีครบเปิดท้ายขึ้นมา ดูห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายครับ อุปกรณ์เครื่องมือปลั๊กอยู่ครบทุกชิ้นครับ นี่ครับฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้าครับ BRI BSI หมดสิ้นปี 2026 นะฮะ ราคา 1,090,000 บาทครับ Panda Speed ศรีนครินทร์